สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดในเรื่อง thanking someone and responding to thank การขอบคุณและการตอบรับการขอบคุณนะครับ ก่อนเฉลยเรามาดูก่อนว่าให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะครับข้อ A เขาบอก use an expression with thanks, thank you in each situation ให้ตอบขอบคุณในสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ มาดูว่าข้อ A สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ Someone help you carry a heavy bag for grocery มีคนช่วยคุณถือของนะครับ พอถือเสร็จแล้วคุณจะขอบคุณเขายังไงดีที่มาช่วยเรานะครับ ข้อ A นะครับ ข้อ B someone gave you a photograph from a party you attended มีคนเอารูปมาให้นะครับ เป็นรูปที่ตัวเราไปร่วมงานปาร์ตี้มานะครับ ก็ถ่ายรูปแล้วก็เอามาให้เรา ก็ขอบคุณต้องขอบคุณเกี่ยวกับรูปนั้นนะครับ ข้อ C someone said you gave an interesting report to the meeting มีคนมาบอกคุณว่าคุณให้มีรายงานที่ meeting ไปพูดดีนะครับ ก็คือมาชมคุณนั่นเองดูที่คุณจะตอบว่าไงนะครับ นั่นคือข้อ1นะครับ มาดูข้อ 2 Thank the person by using a statement with nice หรือ kind นะครับ เป็นการตอบเป็นการขอบคุณโดยการใช้ nice กับ kind ก็เหมือนข้อ B นะข้อ 1B นะครับ มาดูอันแรกเขาบอก someone gave you a CD of music you really like มีคนเอา CD เพลงที่คุณชอบมาให้ จะขอบคุณเขาว่าไงนะครับ ข้อ B someone took some letters to the post office for you มีคนเอาจดหมายไปส่งให้นะครับ หรือข้อ C someone gave you a ride home มีเพื่อนมาส่งที่บ้านเราจะขอบคุณยังไงนะครับ นั่นคือข้อ 2 วิธีขอบคุณนะครับ มาดูข้อ 3 Say thank in each of these formal หรือ serious or personal situation นะครับเป็นการขอบคุณในสถานการณ์ซึ่งเป็นงานเป็นการนะครับ serious มากๆนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเยอะๆนะครับ อันแรกเขาบอก your teacher have chosen you for a very special award with a price of 750 นะครับ ครูเลือกคุณได้รับให้ได้รับรางวัลนะครับ รางวัลเพื่อซึ่งเป็นเงินถึง 750 ดอลลาร์นะครับ แสดงว่าเราต้องดีเขาเลือกมาอย่างนี้แล้วนักเรียนจะตอบขอบคุณยังไงนะครับ A doctor has saved your brother's life อันนี้ serious นะครับ หมอได้ช่วยชีวิตน้องชายคุณไว้ จะไปพูดขอบคุณยังไงนะครับ หรือข้อ C your mother or father has given you a very valuable watch that used to belong to your grandmother or grandfather นะครับ พ่อหรือแม่แม่หรือพ่อให้ของนาฬิกาซึ่งมีค่ากับคุณ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เคยเป็นของปู่ย่าหรือตายายนะครับ แสดงว่าเป็นของเก่าของมีค่ามากๆกับความคิดเห็นของตระกูลเลยอะไรเงี้ยนะครับ เป็นของมีค่า มาดูข้อ 4 ครับ Respond to each situation statement of thanks เขาพูดขอบคุณมาเราจะตอบว่าไงนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน โอเคเนาะอ่ะเรามาลองดูครับ ที่นักเรียนทำมาเหมือนเขาไหมนะครับ เหมือนเขาไหมนะครับ ถ้าเหมือนหมดนี่unit สุดท้ายแจกอันนี้นะครับ บอกด้วยว่าใครเหมือนทุกอันเนาะ
Page 63. Practice. 1. A. Thanks for carrying my groceries.
ขอบคุณที่ช่วยขนของ
B. Thank you for the photograph.
ขอบคุณ สำหรับรูป
That was really nice of you.
ใจดีจัง
C. Thank you very much.
ขอบคุณมากๆ
2. A. That was very nice.
ดีจังเลย
Thanks.
ขอบคุณ
B. I really appreciate your help.
ฉันตื้นตันใจกับการช่วยของคุณมาก
C. Thanks for the ride. That was very kind of you.
คุณที่พา มาส่ง
3. A.
I'm very grateful for this award.
ขอบคุณมากๆเลย
B.
I don't know how to thank you for saving my brother's life.
ไม่รู้จะพูดยังไง
C.
This means a lot to me, Mom.
มีความ หมาย
Thank you very much.
กับฉันมาก
4. A.
Write a letter to him and tell him all the facts.
I really appreciate your advice. Thanks.
Don't mention it.
ไม่เป็นไร
B. Here, I bought a little present for you while I was on vacation.
Oh, thanks a lot.
My pleasure.
ด้วยความยินดี
C.
It looks like your daughter will be okay.
I don't know how to thank you, Doctor.
You're very welcome.
ด้วยความยินดียิ่งนะครับ อันนี้จบเนื้อหาของเทอม2แล้วนะครับผมคิดว่านักเรียนคงได้ทำกิจกรรมเพื่อเอาคะแนนได้พอสมควรนะครับ คิดว่าการสอนทางนี้คงได้ช่วยเหลือนักเรียนบ้างที่จะใช้ในการทวนก็ได้ หรือจะอาจจะเตรียมตัวก่อนเพื่อไปเรียนก็ได้นะครับ ซึ่งคิดว่าคงมีประโยชน์ ถ้าเกิดนักเรียนได้เกรดได้คะแนนเท่าไหร่บอกครูมาบ้างใต้คอมเมนต์นี้นะครับแต่นักเรียนก็มาบอกไว้นะครับถ้าได้คะแนนดีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอกาสข้างหน้าคงมีวิดีโอที่น่าสนใจให้นักเรียนได้ติดตามอีกนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ โอเค ให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เวลายังอยู่เนาะป่ะ